ไอ้กฎหมายตัวนี้ออกมาปีปีปีเท่าไหร่ครับปีห้าหนึ่ง
นะครับ เอ่อกฎหมายมีผลใช้บังคับในวันแห่งความรักครับคือวัน
เมื่อ
สิบสี่กุมภา
วาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์ปีห้าหนึ่ง
ปีห้าหนึ่ง
ครับ ซึ่งถือว่านะครับเป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อความรักจริงๆนะครับก็คือว่าทำยังไงให้ลูกหลานของเราปลอดภัยขึ้น
อือฮึ
ครับ
นะครับหลักๆเนี่ยก็คือว่าห้ามการจูงใจลูกหลานเยาวชนคือการโฆษณาส่งเสริมการขาย
อืม อืมฮึ
กับห้ามการจูงในแง่ของกายภาพในแง่ของบุคคลวันเวลาและสถานที่
อืม
บุคคลก็ห้ามขายบุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
ครับ
หรือคนเมาไม้ของสติไม่ได้ไม่ควรขายให้เขาอีกนะครับ
อืม
อืม
ข่าว สองสาม พันศพนะครับที่ไปทำแท้งอะไรต่างๆส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ก็พลาดพลั้งจากการเมาสุรา
อืม
นะครับ ห้ามนะครับการเข้าถึงในแง่ของเข้าถึงในแง่ของเข้าถึงในแง่ของ บุคคลวันเวลาก็มีวันห้ามขายนะเช่นวันสำคัญทางศาสนาวันมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาอ
อืมฮึ อืมัฮึ
นนี้ห้ามขายและในแง่ของสถานที่ที่พูดถึงนะครับสถานที่ใดห้ามขายห้ามดื่มซึ่งเราก็ไม่ได้ห้ามทุกที่ครับ
ค่ะ
อืมฮึ
นะครับที่ที่เราห้ามขายตามกฎหมายก็เป็นที่ที่ไม่ควรขายอยู่แล้ว
อืม
อืม
ที่พูดถึงไปแล้วในวัดในโรงเรียน
ครับ
ในสวนสาธารณะในสถานที่ราชการต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย
อืม อืมฮึ
และเพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานที่ที่ดีนะครับให้กับเด็กและเยาวชนไทยด้วยนะครับซึ่ง
อืม
สองสามปีที่ผ่านมาเรามีเรื่องดีๆขึ้นหลายอย่าง
อืมฮึ
ทั้งในเรื่องของนะครับในแง่ของกฎหมายตัวนี้ที่ออกมาเพื่อคุ้มครองสังคมเด็กและเยาวชน
ครับ
เรามีการกำหนดครับว่านะครับเป็นมติคอรอมอถือให้ถือว่าวันเข้าพรรษาของทุกปี
อืม
เป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาตินะครับซึ่งอันนี้เป็นการส่งสัญญาณครับนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับจริงๆทางการแพทย์เราถือว่าเป็นยาเสพติดนะครับ
อืม
เป็นสารเสพติดนะครับวิธีการที่หมอรักษาคนที่ติดเหล้าเนี่ยใช้หลักการเดียวกับ
อืม
รักษาคนติดยาบ้า
ครับ
รักษาคนติดเฮโรอีนเลยเพราะจริงๆแล้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นมันคือยาเสพติดครับ
อืมฮึ
นะครับและทำร้ายทำลายสังคมมากมาย
อืมฮึ
ค่ะ
หนึ่งบาทที่เราได้มาจากภาษีเหล้านะครับ รัฐ ต้องจ่ายมากกว่าสองบาทครับเพื่อเยียวยาผลกระทบ
อ
อืม
มันถือว่าเป็นการขาดทุนอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ืม
องค์การอนามัยโลกร่วมกับธนาคารโลกอย่าง World Bank เนี่ย
ครับ
ออกเอกสารมาเลยว่าประเทศใดก็ตามนะครับที่มีนโยบายส่งเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยถือว่าเป็นการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดโดยสิ้นเชิง
อืม
เพราะไม่มีประเทศใดเลยครับที่ได้กำไรจากการส่งเสริม
อืมฮึ
ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
อืมอ่ะแล้วอย่างในกรณีของงานคอนเสิร์ตอย่างนี้เนี่ยเขาไปจัดในสถานที่ราชการซึ่งมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วแต่ถ้าในกรณีที่จัดคอนเสิร์ตในสถานที่ทั่วไปแล้วมีการจำหน่ายแอลกอฮอล์ได้ไหม
ครับ
ในที่ในที่ส่วนบุคคล
คะ
ครับ
เอกของ
อืม
ถ้าเป็นในที่ส่วนบุคคลเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่เราไม่ได้ห้าม
เอกชน อืมฮึ
ในแง่ของการขาย
อืมฮึ
นะครับสถานที่ขายนะครับเราไม่ได้ห้ามนะครับแต่เราก็ต้องระมัดระวังในแง่ของห้ามขายให้เด็กต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
อืม
นะครับหรือคนเมาครองสติไม่ได้นะครับห้ามขายในวันและเวลาที่กฎหมายห้ามนะครับ
อืม ครับ อืมฮึ
รวมถึงนะครับห้ามการโฆษณาส่งเสริมการขายนะครับถ้าขายเบียร์อย่างที่พบแล้วรับสารภาพทั้งสามรายเลยเนี่ยนะครับลดราคาเพื่อส่งเสริมการขายนะไม่ว่าขายที่ใดก็ตามครับ
อืม
ไม่ว่าที่ของราชการหรือที่ของเอกชนก็ผิดกฎหมายครับ และที่สำคัญคือห้ามการโฆษณาสื่อสารการตลาดครับนะครับที่ไม่เข้าข่ายข้อยกเว้นตามกฎหมาย
อืม อือฮึ
อืม
คือทำเฉพาะผู้ผลิตนะครับและ ให้แสดงได้แต่โลโก้และต้องมีคำเตือนตามกฎหมาย
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งเราไปพบเนี่ยพบว่าไม่ได้เข้าข่ายข้อยกเว้นตามกฎหมายให้กระทำได้เลย
ครับ
นะครับ
เออ
ค่ะและอย่างกรณีของงานคอนเสิร์ตงานนี้ที่มีผู้ว่านะคะที่ที่ที่โดนด้วย แล้วก็มีทางของศิลปินที่อาจจะโดนสอบสวนเรื่องของรายละเอียดว่าเป็นผู้ที่มีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาจะต้องรับคือถ้ามีความผิดจริงนะคะ
เออส่วนเกี่ยว อืม
ต้องรับโทษยังไงคะบทโทษบทลงโทษ
คือหลักการของผู้ว่ากับศิลปินเป็นอย่างนี้ครับคือในส่วนของผู้ว่าเนี่ยนะครับก็ขึ้นต้องไปดูข้อเท็จจริงครับ
ค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะไปดูข้อเท็จจริงว่านะครับผู้ว่าเนี่ยมีส่วนรู้เห็นเป็นใจหรือไม่
อืม
นะครับผู้ว่าเป็นตัวการร่วมกระทำความผิดหรือไม่นะครับหรือเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดหรือไม่หรือเป็นผู้สนับสนุนให้กระทำความผิดหรือไม่
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะครับหลังจากข่าวออกไปเนี่ยท่านรองผู้ว่าที่ขอนแก่นโทรมาหาหมอเลยว่าคุณหมอนะครับยอมรับ
ค่ะ
ว่าจัดที่สนามที่ศาลากลางภายในรั้วของสนามศาลากลางจังหวัดเลยซึ่งถือว่าเป็นที่ราชการ
ครับ อืม อืม
นะครับแต่ผมยืนยันครับคุณหมอ ว่าท่านรองผู้ว่าพูดนะครับว่า
ครับ
ผม นะครับยืนยันว่าไม่อนุญาตให้ขายไม่อนุญาตให้ดื่มนะครับก็เลยเรียนถามท่านไปว่าแล้วท่านรองผู้ว่ามีโฆษณาหรือไม่ครับท่านอึ้งไปแป๊บหนึ่งครับ
อืม อืม
ไม่มีด้วยครับไม่มีด้วยครับซึ่งถ้าอย่างนี้นะครับถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้จริงว่า ไม่อนุญาตให้ขายไม่อนุญาตให้ดื่มแล้วไม่อนุญาตให้โฆษณาได้เนี่ยท่านก็หลุดครับนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอนะครับว่าจะพิจารณาอย่างไรมันขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนและข้อเท็จจริงเป็นกรณีกรณีไป
อืม อืม อืม
กรณีของวงคาราบาวเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับ
ครับ
ในส่วนของการจัดคอนเสิร์ตจัดดนตรีแสดงดนตรีนั้นถือว่าไม่ผิดกฎหมายครับ
อืมฮึ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเราสนับสนุนด้วยนะครับนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าในแง่ของการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยในกฎหมายฉบับนี้จะไม่เหมือนกับกฎหมายฉบับใดที่เคยมีมาก่อนเลยในราชอาณาจักรไทยไม่เหมือนพรบตัวอื่นเลยคือกฎหมายฉบับนี้นะครับให้นิยามเรื่องของการโฆษณาไว้
คือ
พิเศษมากให้โฆษณาเนี่ยหมายความรวมถึงการสื่อสารการตลาดด้วย
อืม
หรือหมายความรวมถึง Integrated Marketing Communication ด้วยนะครับถ้าเรียนทางนิเทศศาสตร์เนี่ยจะจะพบว่าสื่อสารการตลาดเนี่ยรวมถึงด้วยและการสื่อสารการตลาดเนี่ยนะครับรวมถึงการจัดและสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมพิเศษด้วย
อืม อืม
นะครับซึ่งนะครับการที่มีคอนเสิร์ตคาราบาววันนี้สปอนเซอร์หลักรายใหญ่ที่สุดคือบริษัทเหล้าเบียร์ครับ
อืม
อืม
นะครับซึ่งเป็นการจัดหรือสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมพิเศษนะครับอันนี้ถือว่าเข้าข่ายของการสื่อสารการตลาดซึ่งเป็นโฆษณา
อืม
และเมื่อเข้าไปในพื้นที่จริงนะครับพบว่ามีการลดแลกแจกแถม มีการจัดให้มีนะครับพนักงานส่งเสริมการขาย มีการจัดให้มีการเล่นเกมนะครับแจกของรางวัลแล้วมีโลโก้
อืมฮึ
มีการสื่อสารกันเต็มไปหมดทั้งงาน
อืม
ลักษณะอย่างเงี้ยเข้าข่ายของกิจกรรมในแง่ของการทำกิจกรรมการสื่อสารการตลาด รวมถึงจัดให้มีกิจกรรมในลักษณะของการส่งเสริมการขายด้วยนะครับลดราคาอย่างที่ว่าเนี่ยอันนี้เข้าข่ายของสื่อสารการซึ่งเป็นโฆษณาชัดเจนอันตรงนี้คนที่ผิดชัดเจนคือคนทำกิจกรรมการโฆษณา
อืม ครับ
แต่นะครับอันนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องสืบสวนต่อไปครับว่าแล้ววงคาราบาวเกี่ยวอะไรด้วย
อืมนั่นน่ะสิครับ
วงคาราบาวเนี่ยนะครับเป็นผู้ร่วมเป็นตัวการร่วมในการให้มีการโฆษณาได้ใช่หรือไม่ วงคาราบาวนะครับเป็นผู้สนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมการขายซึ่งถือว่าเป็นการโฆษณานี้หรือไม่
อืมฮึ
ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่ที่ข้อมูลข้อเท็จจริง ที่พนักงานสอบสวนจะสืบสวนต่อไปครับ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับต้องดูในรายละเอียดเป็นกรณีกรณีไป
อืม
ซึ่งตอนนี้
ซึ่งในอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับหมอจะเชิญนะครับคณะกรรมการที่ปรึกษานะครับ ซึ่งมีตัวแทนทั้งจากนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับและสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มาร่วมในการพิจารณาว่าเราจะกล่าวโทษนะครับผู้เกี่ยวข้องซึ่งเป็นตัวการร่วมผู้ใช้ผู้สนับสนุนไปถึงใครบ้างครับ
อืม อืมซึ่งตอนนี้ยังไม่ยังยังยังไม่สามารถกล่าวได้ว่า
อืม
ตรงอ่าตรงจุดนี้ผิดตรงจุดนี้ผิดใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ
ขึ้นกับบางสถานที่ครับ เช่นการใช้สถานที่เนี่ยบางพื้นที่ที่ล่อแหลมมาก ซึ่งเราแนะนำว่า
อืมฮึ
ว่าถ้าเลี่ยงได้พยายามเลี่ยงเช่นบางพื้นที่เนี่ยจัดในโรงเรียนครับ
อืม โอ้ย
จัดในโรงเรียนสนามโรงเรียนเลยนะครับ บางพื้นที่จัดในสวนสาธารณะ
อืมฮึ
บางพื้นที่จัดในสถานที่ราชการที่เหล่านี้ถ้าเลี่ยงได้ขอให้เลี่ยงครับ
อืมฮึ
นะครับเพราะว่า เข้าข่ายล่อแหลมมาก ในการที่จะง่ายต่อการกระทำความผิดทางกฎหมาย
เอ๊ะคุณหมอครับในเมื่อกฎหมายนี้มันออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
นะครับมันก็หลายปี สามสี่ ปีละ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเออแล้วอย่างนี้เขาไม่มีการมาพูดคุยกันก่อนเหรอครับว่าสามารถได้มากน้อยแค่ไหน
โอ้คำถามนี้ดีมากครับ
อ่ะฮะก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ต
ในช่วงของการออกกฎหมายปีแรกๆนะหมอจัดเวทีเป็นร้อยเวทีเลย
อืม
ผู้บริหาร ของบริษัทเหล้าเบียร์รายใหญ่เชิญมาหมดครับ
ครับ
นะครับ แล้วเชิญมาชี้แจงแล้วถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วย
อืม
นะครับ ว่าเราได้ชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก่อนที่เราไปตรวจจับที่พิจิตรนั่นนะครับ
อืม
เราได้ทำหนังสือสามฉบับครับ ฉบับแรกถึงปลัดกระทรวงมหาดไทย
อืม
สำเนาเรียนนะครับ ท่านผู้ว่านะครับ ท่านผู้การตำรวจนะครับ นายกอบจ
ครับ
นะครับ ฉบับที่สองนะครับนะครับ ถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สำเนาเรียนผู้บัญชาการภาคหก
อืม อืมฮึ
นะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด และก็ผู้กำกับสถานีที่
อืม
ท้องที่อ่าฮะ
สถานที่จัดนะครับ และฉบับที่สามถึงอธิบดีกรมสรรพสรรพสามิตนะครับสำเนาเรียนนะครับสรรพสามิตพื้นที่ที่จัดนะครับ
อืม
เตือนแล้วนะครับว่าอย่างนี้ไม่ได้ผิดกฎหมาย ขอให้อย่ากระทำความผิดนะครับ
อืม
ตอนเราเดินทางไปตรวจนะครับ เราก็ดีใจครับฝนตก
อืม
ว่าน่าจะไม่ไม่ทำผิดกฎหมาย แต่ไปถึงก็เพียบครับ เดินถือเบียร์ดื่มกันว่อนเลย
คือหนังสือถึงแล้ว
นะครับ หนังสือถึงเรียบร้อยแล้วครับนะครับก็ยังมีการกระทำความผิดอีกเพราะตรงนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มุ่งเน้นที่จะจับใครครับ
อืม อืม
แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยนะเพื่อคุ้มครองสังคม
ครับ
คุ้มครองลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นที่การป้องกันครับนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นขอวิงวอนนะครับ ปีหน้าเนี่ยนะครับเป็นปีที่สำคัญยิ่งเลยนะครับ เป็นปีครบ แปดสิบสี่ พรรษาของในหลวง เป็นปีครบ
อืม
แปดสิบ พรรษาของพระราชินี เป็นปีที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ครบ
อืม
สองพันหกร้อย ปี เป็นปีมหามงคลเลยนะครับนั้นก็ขอวิงวอนครับ
อืม อืม
โดยเฉพาะบริษัทผู้ประกอบการนะครับ ธุรกิจแอลกอฮอล์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ขอให้ท่านเนี่ยเราไม่ถึงกับท่านห้ามขายครับ
อืม อืม
แต่ขอให้ท่านอย่านะครับกระทำผิดกฎหมาย ขอให้ค้าขายอยู่ในกรอบ
อืม
อยู่ในกฎเกณฑ์ อยู่ในกติกา ไม่ใช่เพื่อใครครับ เพื่อลูกหลานคนไทยทุกคน รวมถึงลูกหลานของท่านเองครับ
อืม
คุณหมอครับก็คืออย่างนี้คอนเสิร์ต
ครับ
ของคาราบาวเนี่ยสามสิบปีคาราบาวเนี่ยเขาประกาศว่าเขาจะเล่นเจ็ดสิบหกจังหวัดคือทั่ว
ค่ะ
ครับ
ประเทศเลย
ครับ
แล้วนี้หลังจากที่เขาได้เริ่มเล่นจังหวัดแรกเนี่ยมันก็เป็นเวลามา
ครับ
เป็นเดือนแล้วนะ
ครับ
เขาคาดว่าคงจะเล่นมาหลายจังหวัดแล้วแล้วทำไม
ครับ
พิจิตรนี่ที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยเพิ่งเพิ่งผิดเป็นจังหวัดแรกเหรอครับ
จริงๆเป็นความลับนะครับ แต่เปิดเผยวันนี้ก็ได้นะครับ คือหลายจังหวัดเนี่ยเราได้ส่งพนักงานเจ้าหน้าที่แฝงตัวเข้าไปเก็บภาพ
สายสืบสายสืบ
เก็บภาพเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมการที่จะฟ้องอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่บังเอิญพิจิตรเนี่ยนะครับ เครือข่ายต้องชื่นชมครับว่าเครือข่ายภาคประชาสังคมเข้มแข็งมากนะครับ
อืม อืมฮึ
เขาก็มีการรณรงค์มีการอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถหยุดยั้งได้นะครับ เขาก็เลยขอความช่วยเหลือไปในแง่ของส่วนกลาง
อืม
ส่วนกลางไปตรวจวันที่หมอไปตรวจนะครับ ทางภาคประชาสังคมเขาก็เอาทีวีเอาสื่ออะไรต่างๆมาด้วยนะครับ มันก็คงดังขึ้นมานะครับ
อืมฮึ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายฉบับนี้อาจจะได้เรียกว่ามีคน ออกมายากมาก
อืม
เพราะมันเกี่ยวพันกับผลประโยชน์ทางธุรกิจมหาศาล
อืมอืม
นะครับงั้นก่อนที่จะออกมาเนี่ยนะครับ ภาคประชาสังคมนะครับ รวมตัวกันล่าลายเซ็นครับ
อืม
สิบสาม ล้านรายชื่อในการผลักดันให้กฎหมายฉบับนี้ออกมา
ครับ
พอออกมาแล้วเนี่ยครับเขาก็ติดตามต่อครับ มีเครือข่ายเฝ้าระวังอยู่ทุกจังหวัดเลย
อืม
ผิดที่นู่นที่นี่เนี่ยร้องเรียนมาประจำนะครับ ก่อนหน้านี้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ร้องเรียนมานะครับ นานายกรองนายกเทศมนตรีหาดใหญ่นะครับ
อืม
เปิดลานเบียร์นะครับ
อืม
ในสวนสาธารณะหาดใหญ่อะไรก็ร้องเรียนเข้ามาเราก็ดำเนินคดีไป
อืมฮึ
คือถ้าเขาร้องเรียนมานะครับ เป็นลักษณะเป็นภาพด้วยชัดเจนเนี่ยนะครับ
มีหลักฐาน
ในฐานะที่หมอกับสำนักงานเนี่ยเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่
อืมฮึ
ที่นายกแต่งตั้งให้ทำ
ครับ
ปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเขาร้องเรียนมาชัดเจนอย่างเงี้ยเรามีทางเดียวครับคือต้องดำเนินคดีไม่งั้นเราก็โดนละเว้นปฏิบัติหน้าที่
อืม ต้องดำเนินการอืม อืมฮึ
อันตรงนี้สิ่งที่เราพยายามที่จะเตือนพยายามที่จะสื่อสารไปก็คือว่าอย่าทำผิดเลยเราไม่ได้ปรารถนาที่จะไปจับท่านไปดำเนินคดีท่าน
ครับ อืมฮึ
ขอให้ท่านทำอยู่ในกรอบอยู่ในกฎเกณฑ์อยู่ในกติกาของกฎหมาย
ครับเออคุณหมอครับแล้วอย่างนี้ตามคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างเช่นผมเอ่ยได้ไหมแถวเขาใหญ่เนี่ยซึ่งเขามี
อืม
ครับ
จัดบ่อยมากเลย คุณหมอส่งส่งสายสืบเข้ามา
เราดำเนินคดีไปเกือบทุกรายครับตอนนี้เนี่ยคดีอยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวนกำลังจะส่งให้อัยการ
เพราะ เพราะคาดว่าจะต้องมีแอลกอฮอล์อยู่ทุกทุกคอนเสิร์ตเลย
นะครับมีครับ เอ่อมีทั้งแอลกอฮอล์นะครับซึ่งบางพื้นที่เนี่ยเป็นที่ของเอกชนแอลกอฮอล์เนี่ยก็
อืม เออเออเขาเป็นที่เอกชน
ขายก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งที่ร้องเรียนเข้ามาก็คือว่ามีการจัดบอลลูนขนาดใหญ่เลยโฆษณานะครับมีการส่งเสริมการขายเหมือนกันเลยทำนองเดียวกันลดแลกแจกแถม
ที่เอกชนเนี่ยเหรอ เออ เออฮะ ครับ
นะครับมีการใช้สื่อบุคคลนะครับสื่อ สารพัดประเภทนะครับในการโฆษณา
อืม
ในการสื่อสารกันอันนี้ก็ผิดครับ
อันนี้เขาต้อง
อ่ามันเป็นที่ส่วนบุคคล
เพราะไม่ว่าที่ของเอกชนหรือที่ของราชการถ้าโฆษณา
ค่ะ อ
สื่อสารการตืลาด
ม
คือหลักคิดเป็นอย่างนี้ครับกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ห้ามขายไม่ได้ห้ามดื่มโดยสิ้นเชิงแต่ห้ามการกระตุ้นการเร่งเร้าการส่งเสริมการขายเพราะการส่งเสริมการขาย
อืม
เพื่อหรือการโฆษณาเนี้ยเพื่อประโยชน์ทางการค้าครับเพื่อประโยชน์ทางการค้าคืออะไรเพื่อชักจูงให้คนซื้อเครื่องดื่มของตนมากขึ้นซื้อเครื่องดื่มไปทำอะไรครับก็ไปดื่มก่อให้เกิดการดื่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้ท่านขายเฉพาะกรณีที่
อือฮะอือฮะ
นะครับเขาตั้งใจตั้งแต่ต้นว่าเขาจะซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่เขาตั้งใจเนี่ยให้เป็นตามธรรมชาติก็จะไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้ามีการส่งเสริมการขายซื้อสองแถมหนึ่งนะครับหรือลดราคาอะไรต่างๆเพื่อ
อ่าแล้วอย่างในกรณี ค่ะ
อืม
ชักจูงให้ซื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ยกฎหมายห้ามครับ
อืม